นึงค่ะใครที่แบบว่าจะต้องส่งของในช่วงนี้ฝากบอกไปที่พ่อค้าแม่ค้านะคะที่ดูเราอยู่ค่ะขายของออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวนี้นอกจากจะมีบริการส่งพัสดุนะมีบริษัทเอกชนออกมาเยอะมากนะคะรวมถึงไปรษณีย์ไทยเขาก็ทำงานกันเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าคนก็เปลี่ยนอาชีพมาขายของกันล่าสุดค่ะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ไปรษณีย์ไทยเขาประกาศปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิดสาขาทั่วประเทศนะคะก็อันนี้คือแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะก็คือที่ทำการไปรษณีย์ขนาดใหญ่ในกทมรวมถึงของจังหวัดเนี่ยเปิดไม่เกิน6โมงเย็นถ้าเป็นที่ทำการไปรษณีย์สาขาทั่วไปหรือว่าภายในปั๊มน้ำมันเปิดไม่เกิน5โมงเย็นค่ะและที่ทำการไปรษณีย์ในห้างสรรพสินค้าสนามบินเปิดถึง1ทุ่มนะคะประกาศเอาไว้เลยเผื่อใครจะไปรับส่งของที่ไปรษณีย์ช่วงนี้จะได้ไม่ไปเก้อนะคะ
อืมครับก็ติดตามกันเอาไว้
นี่เอามาฝากกันค่ะ
ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีช่วงโควิดแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือไปรษณีย์ในช่วงนี้อาจจะมีคนไปใช้บริการเยอะหน่อยนอกจากว่าจะมีพวกไอ้
ใช่ ค่ะ
Grab ต่างๆแล้วในบางครั้งผู้ขายก็ส่งทางไปรษณีย์เนี่ยก็มีเหมือนกันทางไปรษณีย์ไทยก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวอาจจะไปออกันแล้วก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ใช่ค่ะ
-19 นะครับ
ค่ะ